สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกๆคนบ่ได้เจอกันกับออดเซียนทั่วโดนแล้วนะคะน้องบ่ได้เจอกันโดนเลยออดเซียนทั่วบ่ได้เข้ามาในช่องก็คือเพชรตุลาเฮ็ดเอกสารนีหยังหลายๆอย่างนะคะนาะเกี่ยวกับอเอกอสารที่เจ้าของสิมาอยู่ฝรั่งเศสแต่งงานอีอย่างนะคะนาะก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วรอบนี้กลับมากก็คือต้องมาเริมแบบตองมาเริ่มแบบ เรียนหนังสือแล้วก็เริ่มกระชินยุงยุงอย่างง่างเนี่จังน้อยนะคะนาะเมื่อนี้มีโอกาสนะคะนาะมากลับมาฝรั่งเศสรอบนี้ก็ได้มหามูมหามูบ้านนี่อ่าที่เคยมาแล้วรอบนึงนะจ๊ะเมือ่อสองสามปีที่แล้วสองปีกล่วตั้งแต่มีโควิดกับบอเดมาอีกเลยนะจ๊ะเนาะก็เลยแบบกลับมาอีกรอบหนึ่งแต่ว่า เอาบรรยากาศมาฝากนะคะนาะเอาบรรยากาศรอบๆบ้านมูมาให้เบิงเพราะว่าเคยมาหล้วเถื่อนหนึ่งบ้านเพ่นลมรื่นเป็นตะยูเป็นตะยูค่ะเป็นตะยูคักยูหนี่เพราะว่ามันมีแบบมันธรรมชาตินะคะน้องเสียนทั่วมักเพราะว่ามันมีต้นไม้มีต้นผลลไม่แต่กีบเพิ่นเพิ่นสื่อแม่ไม้เพื่อเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนี่เพิ่นเลี้ยงแค่สองตัวกลับมารอบนี้เต็มขอกเลยนะจ๊ะนาะเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศเดี๋ยวสิ้นทายรอบๆให้เบิงนะจ๊ะน้อะ

ตะกีมาในต้นพลุนนี่ในนวยเต็มเลยนะจ๊ะเนาะจะปลูกเยอะมากที่นี่มีหมดทุกอย่างผลไม้มีพลุนมีแอปเปิลมีพลุนเขียวพลุนเหลืองพลุน ม่วงนะจ๊ะเนาะนี่สารพัดอันนี้ต้นเชอรี่เนาะหมดแล้วเก็บหมดแล้วนะจ๊ะมาบะทันสัมทุกปีนี่แดงเต็มเลยนี่นสองต้นนี่โอ้โหสุดยอดหวานฉ่ำอร่อยมากโอ้ยรอบบ้านเขาก็บสิมีแบบมีแต่ผลไม้มีแต่ของกินนะจ๊ะเนาะรอบบ้านเลยพูดสุลูกหูลูก,ลก,ลกตาขังในผลปบะไดผ้ายางเขาไปเบิง ต้นพรุ่นเต็มเลยนะจน๊ะเนาะพรุนต้นนี้กันแสบเนี่ยอันนี้พรุ่นออกลูกสีเขียวๆนะจน๊ะเนาะมานี่ไม่มีหมดแล้วหมดแล้วเป็นตายูนะคะเนาะร่มรื่นดีร่มรื่นดีเป็นตะย,ย,ยูเลยอะไร่าอ alo วานีกาอตอนนี้มีเยอะมากเลยตอนนั้นมีมามีแค่สองตัวเองโอ้โหตอนนี้ขยายพันธุ์นะจ๊ะเนาะไปเมาประมาณสองปีกว่า สองปีกวนและสามปีห้าวไม่ได้เยียดดาริ่งวีคัมวี not come here two two year you only two year two or three year no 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 I not come here maybe two year yes maybe two years before before covid yes ส t งปีกวนนะจ๊ะเนา e กลับมาใหม่เต็มเลย มันได้มาสองปีกว่าตอนแรกเขามีแค่สองตัวเองเด้ตอนเขาซื้อบ้านใหม่ๆเนาะตอนเขาซื้อบ้านใหม่ๆเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงแค่สองตัวตอนนี้เต็มคอ,อกเลยอยู่ข้างนอกก็มีอีกนะจ๊ะเนาะข้างนอกก็มีอีกจะตามทําไมคะเนี่ยตามมาดึงเสือ้อตามมากัดเสือไหมตามมากัดแขนเสือเข้าดึงไหมนี่เบบี้ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ S <S สิพาไปเบืองสวนนะคะเนาะสวนเย็นเย็นล่มเย็นในมือเจ้าอยู่นี่เย็นบักคักเลยนะจ๊นะเนาะมาย่ำใดก็มักมันลมลื่นดีนหะมธรรมชาติดีคือจังบั่นเห้าหนีาน่ล่ะอือันนี้บอกไกลจากตาลีตนะจ๊นะเนาะสองสองชั่วโมงกลัวขับรถ สองชั่วโมองก็กลัวนี่ต้นผักต้นข้อโพด<ม>บางคนปลูกไว้เต็มต้นผักซีผุนระเจ้าใคยสิเปียบขวบผักซีข้าเจ้ากลับบ้านอ๋อโอเคเดล้วก็อ่าทัวทัวบ้านข้าเจ้าเนาะทัวบ้านข้าเจ้านะ้ำข้วโพดพื้นที่ของข้าเจ้าเบิดได้ค่ะีนอยุนี่สุดลูกหูลูกตาเลยตอนพุ่นมาสื่อใหม่ๆด้านหลังพุน่นสุดผุนกับแม่น,นะจ๊ะเนาะ สุดพุ่นเลยโหปลูกเยอะมากอาไเอสออืนี่เนาะนี่พื้นที่กับปลูกได้เนาะโอ้โโอเคขวัวอันนี้นะ่ะสีแมนทั้วอย่างจันนี่อันนี้เขาอนต้นอย่างต้นบักทั่วติรุดต้นนี้อย่างเออฟอร์มองเช่กินได้ไหม เต็มสวนเลยนะคะเนาะเต็มสวนเลยมาย่ำใดอันติดใจนะจ๊ะนาะมาบ้านขาจาย่ำใดละโอ้ยพักนี่บ่อึดแค่ลงแค่รถอ,อันอันนี้ยังก่อมันฝรั่งปลูกไว้นี่นอ่าขุดขึ้นมานี่กินได้เป็นปีๆไม่ต้องซื้ออย่างเลยนะจ๊เะเนาะเวลาพรุ่นเวลาเชอรี่อันนี้แค่รถนะจ๊ะเนาะอันนี้แค่รถ ข่าร์ชข oh, ่าร์ชข่าร์ชต้นข่าร์ชโอ้ยสวนสวนลูกหูลูกตาฮะโอเคหนูอันนี้ต้นผักซีนะคะเนาะแมมเบอร์ฮะหนูอร่อยเหรออ๋อ yes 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 อันนี้ต้นผักซีบ่เนี่ยอันนี้ฝ่อมองเช่เซมอ อ๋อ oh, yes อร่อยแฟนมาอร่อยอันนี้กินหนาซีเมนต์ต้นผักชีบ้านเขาบะเจ้ามันคือผักชีเล่าเฮาต่ว่ามันเก็ะมันก็ะบ่ก,กินผักชีเล้าแหมออ oh, yes อ๋ออันนี้ต้นอันเนี้ยอร่อยนะเนี่ยแต่ว่ามันออกดอกแล้วป้าเพิ่งเคยเห็นดอกมันเพิ่งเคยเห็นดอกมันเด้ออันนั้นขึ้นช่ายอู้ลุกเฮีย for soup <S <S <normalized> <S มะเขือเทศอันนั้นอะไรอ่ะอันนั้นผักกระหล่ำใช่ไหมโชว์เหรออ๋อนี่มะเขือเทศอืมว้าวยำยำอันนี้น่าจะเป็นต้นกระหล่ำม,มันเริ่มมานั่นแล้วนะจน๊ะเนาะข้าเจ้าเก็บเกี่ยวไปจนว่านั่นแล้วอันนี้ก็เริ่มเท่าแล้ว เริ่มเท่าแล้วนี่เด้กลนะกลำเนาะกระลำนี่เป็นหัวหัวเลยนะจจะเนาะกะลำแต่ว่ากระลำบ้านเขาเจ้าสิแข็งแข็งน่จังหน่อยเลยเมื่อเจ้าแข็งแข็งหันหนอกมานี่แข็งแข็งผัดกับผัดดุนดนเนี่ยจังหน่อยเนาะมันแข็งอืมอู้ยมายยมใดละติดใจบ้านเขาเจ้านะคะเนาะ,ะนะของกินหลายคักสวนพักต้น พละมากลากไม่เต็มพื้นที่พื้นกว้างมากพื้นที่แบบสุดลูกหูลูกตาเลยตั้งแต่ข้าเจ้าพึ่งสื่อใหม่ๆตอนนั้นบัตรท่านใหญ่เขาตุขยอยก็พาก,กันมาแล้วเธอหนึ่งเคยเห็นวิดีโอลงแล้วรอบนั่นนั่นอันตรงกันกับลูกไส้พนมาพอดีนะจ๊ะเนาะรอบนี้มาอีกลูกไส้สองคนกับมาอีกนหคะเนาะเดี๋ยวมา,มาหอดแล้วผูน้นึงแต่ว่าเหลืออีกผูน้นึงมาบัตท่านหอนนะจ๊ะเนาะมาสบจังหวัดตรงกันพอดีทุกรอบเลย โอ้ยบด้มาสองปีกล่วนะจ๊ะเนาะสองปีหรือสามปีนี่ล่ะบรรยากาศลมลึงเป็นตะยู่นะคะเนาะเป็นตะยู่มาย่ำแดกดกติดใจแ <c oughs> นวบานจากขวงบ่คอยที่พื้นที่กว่างแบบนี้เนาะอันทางนีเขจ้าจแบบที่ขจ้าจแบบมันมันบ่คอยแพงน้ำนะจ๊ะเนาะซื้อแบบอู้เพิ่นมาซื้อนี่เพิ่นซื้อได้ราคาถูกมากเลยนะจ๊ะเนาะแล้วก็ได้พื้นที่แบบกว้างขวางแบบสุดลูกหูลูกตาเลยพื้นที่กว้างแห้งนะจ๊ะเนาะตะบับเยู่ไก่ปาดิบน,นะคะ อยู่ห้างขับรถประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนะจ๊ะเนาะก็อหอดก็อหอดแล้วนะจ๊ะเนาะเ मिनी मीनी ला Oui, c'est la compulsion qu que le truc, après, ça va tout seul. Bah ben oui. Mais on est plus à même de comprendre. Peut-être les femmes. Ah, euh, ah ça yes. des croquettes sinon je pourrais pas la faire. C'est vrai qu'elle sera gratuit. Mais non je te serais pas ça, tard, elle donnerait pas le lait. Aujourd'hui hein. c'est la fête machine. C'est la fête. Vas-y. Beaucoup hein Ah oui. bon นมแพะทีรีดเล้วเพิ่งกับซีมะต้มขาเชื่อนะคะเนาะไว้ถักกินอีกส่วนหนึ่งิ่งกับแสาไปเฮ็ดชีสนะคะเนาะยุคนี่แทบจะบ่ได้ซื้ออย่างเลยนะจ๊ะเนาะไก่กับมีไข่ให้เก็บทุกเมื่อพักกระปลูกไว้รอบบ้านนะจ๊ะเนาะอันนี้เป็นชีสติเพิ่นเฮดนะคะเนาะองซิมเบิ่งแล้วแส่บดีนะคะเนาะ เซก,กี้สองคนนี่เป็นกรทั่งานบริษัทนะจ๊ะเนาะอยู่ในปารีสที่นี่เป็นเบื่อเพป็นก็เลยตัดสินใจกลับมาอยู่ต่างจังหวัดมาสื่อทีนะคะเนาะแล้วก็อยู่กับธรรมชาติแบบนี้นะจ๊ะเนาะกับเป็นมูของแฟนเสียงช่วยเองนะจ๊ะเนาะคนมายอยู่นี่สามสี่ปีแล้วนะจ๊ะเนาะก็เอามาฝากให้เบิงมาแช่ให้เบิงนะคะเนาะคลิปหน้าไปใส่อีกอเสียงทั่วกับแสงมาฝากกันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย